สวัสดีครับ ผมครูไก่นะครับผมวันนี้ผมจะพามากระโดดเชือกสำหรับมือใหม่นะครับผมบอกได้เลยว่าโปรแกรมในวันนี้นะครับจะเหมาะมากๆนะครับมือใหม่ที่ยังกระโดดเชือกไม่ได้ ผมการันตีได้เลยนะครับถ้าทำตามคลิปนี้ คุณกระโดดเชือกได้แน่นอนครับผมจะกระโดดเชือกเนี่ย สี่สิบ วินาทีและพัก ยี่สิบ วินาทีทั้งหมด สิบ เซตนะครับมาดูกันว่าในแต่ละเซตเนี่ยทำยังไงบ้างจากคนที่กระโดดไม่เป็นเลย และจะกระโดดเป็นได้ยังไงก็ คอยติดตามนะครับผมก่อนที่จะไปชมก็ขอคนละไลค์คนละ subscribe เป็นกำลังใจให้ครูไก่ด้วยนะครับลุย โอเคครับผม สำหรับเซตแรกนะครับผมผมจะไม่ใช้เชือกนะครับผมใน สี่สิบ วิเนี่ยเราฝึกกระโดดตัวเปล่าไปก่อนนะครับผม มาครับลักษณะการกระโดดก็เป็นการกระโดดขึ้น ขึ้นลงตรงๆแบบนี้นะครับ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเวลาที่ผมจับไว้เนี่ยจะหมดนะครับผมอาจจะเล่นเท้าแบบนี้ก็ได้นะครับผมการฝึกแบบนี้เนี่ยคือมือใหม่หลายคนที่ยังฝึกไม่ได้แล้วก็พยายามฝึกมานานเนี่ยอาจจะทำตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยบ่อยสักเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันเป็นข้อดีมากครับในการฝึกตัวเปล่า การกระโดดตัวเปล่าเนี่ยจะช่วยให้เราเรียนรู้จังหวะ การกระโดดได้มากขึ้นแล้วก็ทำให้เท้าเราน่องเราเนี่ยแข็งแรงนะครับผม อันนี้เซตแรกนะครับผมก็มีหมดสิบเซตนะครับ มือใหม่เนี่ย ผมแนะนำเลยทำตาม ได้แน่นอนนะครับผม จริงๆแล้วกระโดดแค่นี้ก็รู้สึกเหนื่อยเนาะคราวนี้ ในเซตที่สองนะครับ เซตสองเนี่ยเราจะฝึกหมุนเชือกมือเดียว นะครับการฝึกหมุนเชือกมีการฝึกหมุนเชือกมือเดียวจะช่วยให้มือและเท้าเราสัมพันธ์กันพร้อมกับการกระโดดไปด้วย อ่ะมาครับเริ่มต้นที่ข้างขวานะครับหมุนไปแบบนี้เลยแล้วก็กระโดดไปเรื่อยๆคือจังหวะที่เรากระโดดเนี่ยเรา พยายาม ให้เชือกที่สัมผัสพื้นกับจังหวะการกระโดดเนี่ยให้เป็นจังหวะเดียวกันนะครับผมถ้าเชือกตีเท้าก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆใช้ข้อมือในการหมุนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมแรกนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นแบบแบบศูนย์เลยนะครับผมคือตัวนี้ผมใช้ในการฝึกลูกศิษย์ที่กระโดดเชือกไม่ได้กระโดดเชือกได้มากมากสุดก็สิบครั้งนะครับ ทำไปเล่นไปนะเหนื่อยเหมือนกัน อ่ะคราวนี้เซตที่สาม เมื่อกี้เราหมุนข้างขวาไปแล้วรอบนี้เรามาหมุนข้างซ้ายบ้างนะครับ ซึ่งข้างซ้ายเนี่ยถ้าใครถนัดขวาเนี่ยข้างซ้ายก็จะหมุนไม่ค่อยได้แต่ว่าจริงๆแล้วควรควรจะฝึกอย่างมากนะครับ มา บางคนอาจจะหมุนข้างซ้ายแล้วก็ตีข้อเท้าบ้าง ออกข้างๆบ้างใช่ไหมตัวนี้ก็คือเป็นการจัดระเบียบร่างกายพร้อมกับฝึกหมุนข้อมือ ให้ ข้อมือและเท้าของเราเนี่ย เกิดความสัมพันธ์กันนะครับผมจริงๆแล้วเชือกที่มันติดเท้าอ่ะมันมีแค่ หลักๆนะครับผมที่ผมจับจังหวะได้เนี่ยก็คือ มือ มือหมุนเท้าไม่กระโดดติดเท้า เท้ากระโดดมือไม่หมุน พอมือไม่หมุนรอบเชือกมันก็ไม่ไปเนี่ยก็ติดเท้าอยู่แล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะกระโดดไปด้วยคุยไปด้วย โอเค ใครที่ยังกระโดด boxer step ไม่เป็นเนี่ยก็กระโดดเป็น basic ไปนะครับผม ตัวนี้ก็ฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อหัวใจปอดแล้วก็เท้าเรานะครับคราวนี้เซตที่สี่ผมจะวนกลับมาที่ หมุนมือขวาพร้อมกระโดดนะครับผม นะครับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ กล้ามเนื้อของเราชินเนาะ ข้างซ้ายหมุนไปด้วย จินตนาการว่าเราถือเชือกอยู่นะครับเราหมุนขวาไปด้วย แล้วก็ระดับมือ ซ้ายและขวาตำแหน่งเดียวกันนะครับไม่สูงไม่ต่ำพอถ้าเกิดข้างหนึ่งสูง ข้างหนึ่งต่ำอย่างเงี้ยเชือกมันก็จะตีตีอยู่แล้วเพราะว่าเชือกมันไม่ไม่ลงมาเป็นตัวยูเนาะ นี่ก็ มาถึง เซตที่สี่แล้ว กระโดดไปเรื่อยจะเห็นว่าผมอาจจะกระโดดเป็น boxer step นะครับส่วนใหญ่เนาะ แต่เพื่อนก็กระโดด basic แบบนี้ก็ได้ อ่ะแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ในนาฬิกาแจ้งเตือน ว่า คุณได้ออกกำลังกายนะครับ อ่ะเซตที่ห้านะครับก่อนที่จะเข้ารอบเชือกจริงนะครับผมอ่าก็จะเป็นการหมุนข้อมือข้างซ้ายพร้อมกับเชือกข้างขวาก็หมุนไปด้วย อ่าเดี๋ยวเซตนี้ผมจะลองเป็น basic อย่างเดียวเลยก็จังหวะนี้นะครับกระโดดไม่จำเป็นต้องกระโดดสูงนะครับเพราะว่าเชือกของเรามีขนาดอยู่แค่ห้ามิลต่อให้มันเป็นขนาดแปดมิลหรือสิบมิลนะมันก็เล็กมากๆถ้าเรากระโดดสูง แบบนี้คือจังหวะมือเราอ่ะ ก็จะเพี้ยนนะครับผมดังนั้นเกาะจังหวะเดิมให้ได้ เกาะจังหวะนี้ นะครับหนึ่งสอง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 หา step ตัวเองให้ได้นะครับกระโดดไปแบบนี้ไปเรื่อยๆจบเซตนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะ คือถ้าฝึกตามแบบนี้ สองรอบจริงๆรอบเดียวก็เป็นได้เลยนะครับผมเพราะว่าลูกศิษย์ผมหลายๆคนนะคือกระโดดเป็นเลยนะครับผมแค่ฝึก step นี้ โอเคคราวนี้ เราต้องมาข้ามขีดจำกัดของตัวเองก็คือเซตที่หกเนี่ย เรายังไม่ได้เข้ากับรอบเชือกเลยดังนั้นเซตที่หกเนี่ยต้องเข้า เราก็กระโดดไปเรื่อยๆนะครับผมเป็น สอง step นะครับผมจริงๆผมไม่อยากฝึกสอง step หรอกแต่ว่า ก็ให้เรียนรู้จังหวะไปก่อน อ่าเป็นแบบนี้นะครับกระโดด อ่าให้เป็นจังหวะนี้ก่อน อาจจะใช้แขนหมุนนะครับผม slow เชือก จังหวะนี้คือให้เราข้ามเชือกไปก่อน เชือกติดเท้า ไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่กลับมากระโดดใหม่ ผมว่าจังหวะนี้เหนื่อยนะ เหนื่อยกว่าจังหวะหมุนเชือกมือเดียวเมื่อกี้อีก โอ้โหเอาเรื่อง เมื่อยเท้าอยู่นะ เพี้ยนเลยเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ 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 ฮึบโอเค เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกสี่เซต เราจะ ฝึกจังหวะเมื่อกี้อีกหนึ่งรอบนะครับผมเพื่อให้ เท้าเราชิดมากขึ้น ให้เราเห็นเชือกมากขึ้นนะครับผม ไปลุย หนึ่งสอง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 จังหวะนี้ก็ได้ คือใครที่ เป็นมือใหม่ อยากจะ ออกกำลังกายลดไขมันกระชับสัดส่วนนะครับผม ฝึกตามครูไก่แล้ว ยังกระโดดเชือกไม่ได้โอ้ยถอยหลังเลยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณได้นะครับคุณได้ออกกำลังกายสิบนาทีพร้อมกับผม แล้วการออกกำลังกาย มัน เป็นการเบิร์นไขมันที่ มากกว่ากิจวัตรประจำวันหรือมากกว่าที่เราทำงาน มากกว่าที่เราเดินนะครับตามตาม step นี้เพี้ยนหน่อยเพี้ยนหน่อย โอเค ถือว่าเป็นการกระโดดเชือกที่ เหนื่อยกว่าทุกๆโปรแกรมที่ทำมาเพราะว่าพูดคุยตลอดเนาะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับผมอยากจะให้ครูไก่กระโดดไปด้วยพูดคุยไปด้วยเนี่ย ก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะต่อไปนะครับผมเซตที่ แปดเราจะเริ่มกระโดดเป็นจังหวะ เร็วขึ้นนะครับเป็นจังหวะนี้ แล้วก็หยุด แบบนี้ทำไปเรื่อยอาจจะห้าครั้งนะห้าครั้งหยุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด แบบนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดเพราะมันกลายเป็นหกเนาะเอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุดเออห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหยุด อุ้ย ไม่เหนื่อยอ่ะสองสามสี่ห้าหยุดห้า แปดเซตแล้วเหลือแค่สองเซต คราวนี้ เมื่อกี้เราห้าครั้งหยุด ต่อไป ขอเป็นสิบครั้งแล้วหยุด นะครับเซตที่เก้า กล้าพูดนะครับเพราะว่าผมสอนมาแล้วกับมือ ว่ากระโดดได้แน่นอนครับมือใหม่สิบครั้งหยุดนะไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุดเริ่มตรงบ้าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด ตีเชือกกลับหลังพร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหยุดดูที่ส้นเท้านะครับส้นเท้าผมไม่ลงพื้นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหยุด หนึ่ง สอง สาม สี่หยุดจบเวลาแล้ว มาถึง เซตสุดท้าย นะครับนั่นก็คือกระโดดต่อไปเลยให้จำนวนครั้งมากที่สุดหรือถ้าไม่ติดได้ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีที่น่าภูมิใจให้กับตัวเองเนาะกระโดดต่อไปเลยนะครับเอาตามจังหวะนี้นะ ไป ทุกคนทำตามผมนะเท้ากระโดดแล้วมือหมุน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 มือหมุนมือไปเรื่อยนะหมุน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 ไปเรื่อยกระโดดไปเรื่อย ผมรู้นะ ว่าทุกคนได้ยินเสียงผมและเสียงผมก็หอบมากด้วย อันเนี้ยติดเท้าไม่มีอะไรเสียครับแค่กลับมากระโดดใหม่เนาะหมุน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  หมุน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 โอ้ มันเหนื่อยกว่ากระโดดปกติอะ หมุน หมุนหมุนมือหมุนมือหมุนมือ โอเค เราต้องภูมิใจตัวเองนะที่เราสามารถทำตามคลิปนี้จนจบนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยยังกระโดดไม่เหมือนครูไก่เลย ไม่ต้องกังวลครับถ้าคุณฝึกแบบนี้ไปเรื่อยนะครับผมภายในสัปดาห์นี้ คุณทำได้แน่นอนนะครับลูกศิษย์ผมเนี่ยใช้การฝึกแบบนี้นะครับผมแค่สามวันก็กระโดดได้เป็นร้อยครั้งจากคนกระโดดไม่ถึงสิบครั้งอ่ะนะครับผมก็อยากจะแชร์ให้ฟังนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ชอบ โปรแกรมการกระโดดเชือกแบบนี้มีการพูดคุย แบบนี้นะครับอยากให้ครูไก่พูดคุยแบบนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมการสอนกระโดดเชือกสำหรับมือใหม่ที่มือใหม่จะจ๋าเลยที่ยังกระโดดไม่ได้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่แล้วกระโดดได้จากคลิปนี้นะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย